สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับ Nokeang อีกแล้วจ้ะ วันนี้คือวันที่เครื่องลงที่ร้อยเอ็ดนะคะ แล้วสิ่งแรกที่คิดได้เลยก็คือ ตลาดจ้ะ ตลาดสด ตลาดสด ตลาดสดเท่านั้น ที่เมียฝรั่งอย่างเราต้องการมาเดินเลาะนะคะ
ลูกอ๊อด ลูกฮวก ลูกอ๊อด ลูกฮวก
Rumpetroll.
ทานเด้อจ้ะ เอายาย ยายเอาอะไร
พอหันมาอีกที เจอแม่ซื้อลูกอ๊อดไปละ ถุงหนึ่ง 50 บาท แกชอบกิน ภาษา norsk เรียกว่า rumpetroll
เอาไหม คาง หอย หอย หอย
แล้วตลาดที่เราไปเดินกันหลังที่ลงเครื่องมานะคะ ก็คือตลาดร้อยเอ็ดค่ะ แล้วเขามีของพวกสดๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นหอยคราง หอย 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 แล้วก็ปลา ปลาแม่น้ำต่างๆ เยอะมากเลย ปลาแม่น้ำชี เพราะว่าเมืองร้อยเอ็ดอยู่ใกล้แม่น้ำชี อันนี้หอยนะคะ หอยแมลงภู่ แล้วปลาเขานะ อร่อยมาก Nokeang ซื้อมาเจ้าหนึ่ง เป็นปลาตากแห้ง โลละ 200 แดดเดียว ก็คือมีแดดเดียวและสองแดดด้วยนะ มีแห้งมากกับแห้งหน่อยๆ ที่ซื้อมาคือทอดแล้วอร่อยมาก ไม่เค็ม เค็มกำลังพอดี เพราะว่าเวลาเราซื้อปลาน่ะ แล้วเขาแม่ค้าน่ะก็เข้าใจนะคะว่าเขาต้องใส่เกลือให้เยอะๆ เพราะว่าถ้าเกิดเขาใส่เกลือไม่เยอะ ปลาเขาจะเน่า แต่ว่าตลาดนี้เขาใส่เกลือพอดี แล้วปลาไม่เหม็นคาว ไม่เน่าเลย แต่เอามาทอดกินกับส้มตำนะ โอ้โห ยกนิ้วให้เลย แล้ววันที่ Nokeang คิดเลยนะ พอเอามาทอดกินน่ะ พี่สาวทอดให้กินน่ะ แล้ววันที่ Nokeang จะไป อาจจะลงเครื่องที่ร้อยเอ็ดอีกที ที่จะกลับมามุกดาหารนะ Nokeang ต้องแวะตลาดนี้ แล้วก็จะซื้อปลาแดดเดียวเนี่ยค่ะ เอามาแพ็คซีลใส่ถุง แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็ถึงวันจะกลับก็จะเอาไปเลย อันนี้คือดักแด้ จังหวัดอื่นไม่แน่ใจนะคะ คนภาคกลางหรือว่าภาคใต้เขากินไหมดักแด้ แต่ว่าคนอีสานน่ะ กินดีค่ะ Nokeang ก็กิน แม่ก็กินเนี่ยค่ะ เจ้านี้เลย ปลาแดดเดียว โอ้โห แบบอร่อยสุดๆน่ะ ไม่เค็ม ทอดแล้วแบบกำลังพอดีอ่ะ ถ้าเราไม่แช่ฟรีซก็อยู่ได้นานนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ตากจนแห้งมาก แล้วเราไม่ต้องแช่น้ำนะ เพราะเขาไม่มีความเค็ม บางเจ้านะ ที่ Nokeang เคยซื้อมาแล้วถือไปนอร์เวย์อะ ต้องแช่น้ำก่อน เพื่อจะให้ความเค็มเขาออก แล้วค่อยเอามาทอด อันนั้นคือไม่กรอบเท่าไหร่
เอาไปโลด เอาไปเลย เอาไปเลยนี่
อันนี้คือเป็นเช้าของอีกวันแล้วนะคะ นอนไม่ได้ทั้งคืนเลยค่ะ เพราะว่ายังปรับตัวไม่ทัน อันนี้คือที่เห็นคือรถซื้อของเก่านะคะ
ไปซักมือคือดำ
มาถึงบ้าน
นี่ละ
มือคือดำแต่
เลย
มันจั
แม่ค้าเบิ่งเอาเด้อแม่ค้านะโอ้โห
งเป็นตากิน จานก็ไม่ได้หามาลองความขี้ค้านนะ
อันนี้หมกปลาปลาชะโดบ่เขาว่าปลาชะโด
บอ ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวจะทำหมกปลาปลาอะไรนะปลาแม่น้ำชี
ไม่ใช่ปลาชะโด ปลาบึก
ปลาบึกแม่น้ำชี
ปลาบึกบ่หรือ
ไม่ก็ว่าบอกเขาว่าปลาแม่น้ำชี
ปลาปึ่ง
นี่โอ้ยพ่อปานเซียนฌาปนกิจ พ่อปานจะเผาดูหม้อเด้อ
รู้ไหมว่าอายุของหม้อนี่ไม่ธรรมดา
หม้อ
อายุของหม้อเนี่ยตั้งแต่
เบิ่งหม้อ
สมัยไหนแม่
อีแม่แล้วเนาะแต่พ่อมันเล่า
สมัยไอมาดามมันนกแอ่นมาดามแอ่นยังน้อยพะนะ
น่าจะ 40 ปีเลยนี่หม้อนี่
40 ปีเนี่ยหม้อใบนี้นี่
ตักตักเพิ่นอยากโซ
อยากโชว์เอาหนึ่งตอนใส่ลงไป
ใส่แต่ผงชูรสนะเด้อ
ไว้ใส่หน่อยมันก็บ่แซ่บเนาะสองตอน อันนี้มันใบใหญ่อยู่ก็ใส่หมกใหญ่ไปเลยนะคะ
ปลาคือปลาที่เราซื้อเมื่อวานนะคะจากตลาดร้อยเอ็ดเขา
โอ้ยเฮ็ดหมกใหญ่หลาย
ก็ใบมันใหญ่เนาะ
บอกปลาแม่น้ำชี
ใบแห้งหน่อยอยู่นี่ใบใบตองเนี่ย
เอาไว้ไปลงวัดแน่ว่าเด้อเฮ็ดหยังก็คือฮอดแต่ยังครูเด้อพี่น้องเอ้ย
ปิ๊บอ้าวหก แทนที่สิหาจานมาห้องเนาะความขี้ขลาดเนาะ กระโพดกระเหลือเด้เนี่ย ทวนความอร่อยนะคะอยู่ที่
ความสกปรก
ฝ่ามือ ความอร่อยบ้าชกกระบดนี่ จัดไป แล้วจะห่อ เดี๋ยวแบ่งอันเพื่อนบ้านแน่
อย่าเฮ็ดห่อใหญ่หลายมันจั่งได้หลายๆห่อ
ก็ใส่ห่อละสองตอน
เหี่ยซะเหี่ยทราย
สองตอนน้อยๆ เพราะว่า
หน่อไม้มาใส่หน่อไม้ปลูกเอง
ไอ้นั่นมันหลายหน่อไม้ต้องตีพี่กายเด้ออันนี้เด้อหน่อไม้
ก็เรียกว่าหน่อไม้สด
บ่หน่อไม้ซอยแล้วก็มาใส่เกลือ แล้วก็ ขยำแล้วก็ใส่ถุงนะคะแล้วก็ เอาไปนึ่ง ขยำเกลือเคล้าเกลือคั้นเกลือแล้วก็ไปนึ่งแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ซีลสุญญากาศไว้ซีลแบบไหนซีลใส่โอ่ง ยัดลงไปโอ่งมันก็ซีลแล้วเรียบร้อยโอเคเห็นไหมเนี่ยสวยมากรับรองใครได้กินแล้วจะติดใจสีมือนะคะ
บ่ต้องซื้อบ่ต้องหาเห็นบ่นี่กับข้าวนี่
แล้วก็แกงใส่หอย
ไม่ต้องซื้อเลย
ใส่เห็ดขมแน่
เอามาเอามาขอสิถือก่อนเออใจดอกบ่ยาก
ต้อง
มาถ้าแกงซุปนะ
ขอบคุณค่ะนี่แกงหน่อไม้โอ้
กินที่บ่มกหน่อย
ได้กินอยู่ละหม้อ
เราเด็ก
สดๆโลดกันนะ
มีบ่เนาะเบิด
สภากาแฟสภากาแฟของคนชนบทของคนบ้านนอก
ธาตุอัน คาด วันเพลงนี่จะสวด
<laughs> กินกับข้าวกินผลไม้นั่งคุยกัน
ลงอีก ที่โลดแล้วไปลงเส้นในวันเพลงนี่
ถามสารทุกข์สุขดิบกันไม่เหมือนคนในเมืองเด้อ
ว่าโหดบ้านเล่าเจ้าที่ว่าในยายบอกฝนตกกับพี่ว่าบ่ยา
<laughs> มีความสุข
นี่หอยหอม มาเบิ่ง มาเบิ่งก่อน มาดูก่อน นี่แกง นี่ อันนี้แกงหอยนะคะ หอยหอม
อย่าขยับ บ้านเฮา ไอ้คนภาคกลางเขาเรียกหยัง
ไม่รู้อะ
ภาคกลางเขาเรียกหอยอะไร
มีเห็ดขมด้วย และมี
หอยหอม เพราะว่ามันหอม เขาก็เลยเรียกหอยหอมเนาะ
นาตี้ นาตี้ ดูนี่ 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 ดูนี่
เอาอยู่ภูเด้อ ถ้าไม่ขึ้นภูไม่ได้นะ หอยนี่น่ะ ตามหมู่บ้านไม่มี
พวกนี้ธรรมชาติหมดเลย ไม่ได้ซื้อ เพราะเขาให้มา
ดึง โอเค ดึง
เทน้องเลย
สวัสดีครับ ผมน้องนาที 1 ขวบกับ 1 เดือนครับ
ทา ทา
ผมเป็นหลานย่านกเอี้ยงนะครับ ย่านกเอี้ยงก็หลงหลานมากเลย
ใช้ทา ใช้ทา
เออ เอาใช้ทายังไง Smør på Smør på Smør på เออ นั่นแหละ ใส่คาง ใส่คอ เออ เออ โอ้ย โอ้ย ลูกฝรั่ง ลูกฝรั่งหรือลูกอะไร เห็นขนมปังตาโตเลย เออ เออ ว่ะ เออ เออ ให้นั่งก็นั่ง คนอยากกินขนมปัง <laughs> นั่น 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 คนอยากกินขนมปัง บอกให้นั่ง นั่งเลย โอ้ย เอาน้องนั่งเลยลูก เอาน้องนั่งเลย เออ คนอยากกินขนมปัง บาด เอ้ย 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 ได้กินขนมปังเหรอ ชอบกินขนมปังเหรอ เออ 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 อยากหยิบกินขนมปังแล้วก็ตบมือ เอาใหม่ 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 เอาเร็ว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  ใส่ปาก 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 เอาปาก ปาก ปากพี่ฉาย ใส่ปากตัวเองอะ เมื่อกี้กินไปแล้วนะ
กิน
ฮะ อ่ะ กิน กินเลย กินเลย กินเลย
กินเลย
กินเลย กินเลย เร็ว หยิบใส่ปาก หยิบใส่ปาก เอาใส่ปากน้องหน่อย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ดีๆ ที่มีให้ช่องนกเอี้ยงนอร์เวย์